สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้นสัปดาห์นี้มีเรื่องมาเตือนหนุ่มๆกันโดยเฉพาะนะคะ เป็นเรื่องที่หยิบยกมาจาก forward mail ละค่ะ หรือว่าข้อความที่ส่งต่อกันทางสื่อออนไลน์นะคะ ว่ากันว่ามีเรื่องของการเอาโน้ตบุ๊กมาวางไว้บนตักเนี่ยนะคะเขาว่ากันว่าอาจจะเสี่ยงทำให้ผู้ชายเป็นหมันได้เลยนะคะ
ครับ แต่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับหลายคนอาจจะสงสัยครับว่าข้อความใน forward mail เนี่ยจะเชื่อถือได้หรือไม่อย่างไรสำหรับกรณีนี้ค่อนข้างจะน่าเชื่อถือนะครับเพราะว่ามีงานวิจัยที่ออกมาสนับสนุนตรงนี้ว่า ความร้อนจากโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับจะมีผลต่อการมีลูกของผู้ชายได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ แบบนี้เคยได้ยินมาบ่อยๆเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอย่างเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ แพทย์ในต่างประเทศนะคะ ได้ลงความเห็นค่ะ ให้สามีชาวอเมริกันวัย 30 ปีคนหนึ่งนะคะ ว่าเขาไม่สามารถมีลูกได้ค่ะ เพราะว่าเชื้ออสุจิเนี่ยไม่แข็งแรง ถามไปถามมาค่ะพบว่าเขาชอบวางโน้ตบุ๊กไว้บนตัก
อืม ครับ
เรื่องนี้นะคะ เผยแพร่ทางมติชนนะคะ โดยสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า ผู้ชายคนนี้ใช้โน้ตบุ๊กบนตักทุกวันวันละ 2 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งความร้อนจากเครื่องค่ะ มีผลต่อสมรรถภาพทางเพศนะคะ ซึ่งเมื่อเขาเปลี่ยนพฤติกรรมมาใช้คอมพิวเตอร์บนโต๊ะแทนได้ 3 เดือน ปรากฏว่าเขาก็สามารถมีลูกได้ตามปกตินะคะ
จากเรื่องเล็กๆนี้เท่านั้นนะครับสอดคล้องกับผลการศึกษาในวารสารการแพทย์ Fertility and Sterility นะครับที่บอกว่าสาเหตุหลักเนี่ยเกิดจากความร้อนที่เกิดขึ้นภายในเครื่องครับที่พยายามหาทางระบายออกมาจากจุดอับในตัวเครื่องให้ได้ซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อโน้ตบุ๊กเนี่ยไปตั้งอยู่ตรงไหนความร้อนก็จะปะทะกับจุดนั้นโดยตรงเต็มๆซึ่งปกติแล้วความร้อนที่เพิ่มขึ้นเพียง2องศานิดๆเนี่ยนะครับเขาบอกว่าก็สามารถทำให้น้ำเชื้อของเราเนี่ยมีปัญหาได้แล้ว
ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีการศึกษาจากนักทางเดินปัสสาวะนะคะว่าโน้ตบุ๊กที่ร้อนค่ะก่อให้เกิดผลกระทบต่อการเจริญพันธุ์ค่ะขณะเดียวกันอวัยวะลำไส้ยังได้รับผลกระทบมากที่สุดอีกด้วยนะคะอย่างไรก็ตามด้านดร.โรเบิร์ตโออาเตสค่ะประธานสมาคมการเจริญพันธุ์ชายและแผนกทางเดินปัสสาวะนะคะไม่เชื่อว่าผลการศึกษาดังกล่าวเป็นเรื่องจริงเพราะว่าส่วนตัวเขาเองเนี่ยยังสามารถมีลูกได้ถึง2คนนะคะทั้งๆที่เล่นโน้ตบุ๊กแล้วก็
ครับ
iPad บนตักตัวเองเป็นประจำค่ะ
ก็เป็น2มุม2ความคิดเห็นนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเพื่อความไม่ประมาทเนี่ยเป็นไปได้ควรจะตั้งโน้ตบุ๊กไว้บนโต๊ะให้เป็นเรื่องเป็นราวจะดีกว่านะครับหรือว่าถ้าเกิดจำเป็นต้องวางไว้บนตักจริงๆแทนที่จะใช้แผ่นรองโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับผู้เชี่ยวชาญก็แนะนำครับว่าให้คุณเนี่ยนั่งยกขาไขว่ห้างอย่างในภาพครับหรือว่าถ้าเกิดยกขาไขว่ห้างแล้วมันอึดอัดไปเนี่ยนะครับก็ให้กางขาออกมา70องศาแทนเพราะว่าจะช่วยลดความเสี่ยงได้เหมือนกันครับ
ค่ะโดยนักวิจัยระบุว่าทั้ง2วิธีที่คุณเกณฑ์บอกไปเนี่ยนะคะเป็นวิธีการหนึ่งเลยที่ช่วยป้องกันแล้วก็ลดอุณหภูมิสะสมในบริเวณที่วางโน้ตบุ๊กบริเวณไหนก็ได้ตามแต่เลยนะคะจะช่วยลดได้
ครับ นะครับนอกเหนือจากการใช้โน้ตบุ๊กแล้วก็วางไว้บนตักแล้วเนี่ยนะครับอีกหนึ่งพฤติกรรมเสี่ยงที่ต้องมาเตือนกันก็คือหนุ่มๆที่ชอบใช้สมาร์ทโฟนด้วยนะครับเพราะว่ากันว่ามันจะทำให้แก่เร็วขึ้นนะครับเป็นเพราะว่าอะไรเนี่ยวันนี้เรามีคำตอบแต่ว่าไปดูผลสำรวจนะครับของ vulturequotes.com กันก่อนครับว่าหนุ่มๆแล้วเนี่ยติดโทรศัพท์กันมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ
ค่ะเรามีข้อมูลเรื่องนี้มาฝากกันนะคะเป็นข้อมูลจากเว็บ Men in Trend ค่ะที่บอกว่า 62% ของหนุ่มๆนะคะชอบเอาโทรศัพท์ไปเล่นเวลาอยู่บนเตียงนอนค่ะ
ครับ
49% ชอบเล่นเกมในโทรศัพท์เวลาอยู่บนเตียงกับแฟนนะคะ ส่วน 26% ของหนุ่มๆนะคะมักหยุดกุ๊กกิ๊กกับแฟนค่ะเมื่อได้ยินเสียงโทรศัพท์หรือเสียงเตือนข้อความใหม่นะคะ
เห็นผลสำรวจแบบนี้แล้วนะครับพูดได้เลยครับว่าหากติดสมาร์ทโฟนไม่ถูกเวล่ำเวลาเนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะมีโอกาสเตียงหักได้เลยนะครับเท่านั้นยังไม่พออาจจะทำให้เราเนี่ยมีริ้วรอยก่อนวัยอันควรด้วยจึงมีเคล็ดลับสำหรับการใช้อุปกรณ์เหล่านี้มาฝากกันนะครับเริ่มจากต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้องซึ่งการแบ่งเวลานั้นสำคัญมากครับเพราะว่ามันจะทำให้เรานั้นได้พักกล้ามเนื้อพักสายตาแทนที่จะได้เพ่งไปยังหน้าจอเล็กๆตลอดเวลาและทางที่ดีนะครับก็ควรจะหรี่ไฟหน้าจอลงเล็กน้อยด้วยเพราะว่าแสงที่จ้าจนเกินไปเนี่ยจะทำให้ม่านตาของเราเนี่ยต้องหรี่แคบลงนะครับเป็นผลทำให้เกิดรอยตีนกาตามมาได้
ค่ะและก็ไม่ใช่เรื่องดีเลยที่เราจะเพ่งตัวหนังสือตัวเล็กๆนะคะดังนั้นควรตั้งค่าให้ตัวหนังสือเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะเพื่อให้เราสามารถอ่านได้ง่ายขึ้นแล้วก็หลีกเลี่ยงการเพ่งจนเกินความจำเป็นค่ะและทราบหรือไม่ว่าการใช้เวลาดูโทรศัพท์มากเกินไปเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยครุ่นคิดกับเรื่องราวต่างๆตลอดเวลาดังนั้นการวางโทรศัพท์และออกไปทำกิจกรรมต่างๆบ้างเนี่ยนะคะจะทำให้ผ่อนคลายแล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ
ครับ และถ้าใครที่บอกว่าขาดอุปกรณ์ชิ้นนี้แล้วเนี่ยแทบจะขาดใจยังไงต้องใช้ตลอดเวลาก็อย่าลืมหารอยยิ้มนะครับด้วยการอย่าไปใส่ใจกับข้อความหรือว่าอีเมลหรือเรื่องราวต่างๆที่ชวนให้หม่นหมองใจหันมาเล่นเป็นแอปพลิเคชันสนุกๆจะเป็นเกมหรือว่าแอปแต่งภาพหรืออะไรก็ได้ครับเพื่อจะช่วยผ่อนคลายคุณจากความเครียดในชีวิตประจำวันด้วยนั่นเองครับ ที่จะต้องนำมาเตือนกันเพราะว่าเห็นไปทางไหนเนี่ยนะครับก็จะเห็นทุกคนเนี่ยนะครับอยู่กับโทรศัพท์อยู่กับสมาร์ทโฟนอยู่กับแท็บเล็ตตลอดเวลาเลยบางคนนี่ว่างเป็นไม่ได้ต้องแชทตลอด
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการนำของพวกนี้เข้าห้องน้ำเนี่ยต้องเตือนไว้เหมือนกันเพราะว่านอกจากจะเสี่ยงตกน้ำแล้วบางทีลืมด้วยค่ะดิฉันเคยแต่ว่าโชคดีที่ไม่หายนะคะ
ครับ เรื่องเหล่านี้สาวๆก็สามารถนำไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ